สวัสดีค่ะ ดิฉันนางกรรญา สีดาพาลี ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนท่าสินคร ขอนำเสนอวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่องการบริหารจัดการชั้นเรียนในการจัดการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ชื่อเรื่องวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่องการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ด้วยกระบวนการเปิดชั้นเรียน Lesson Study โดยใช้ TSN Model ความเป็นมาและความสำคัญ ในปัจจุบันการเรียนรู้ภาษาอังกฤษมีความสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งในชีวิตประจำวัน เนื่องจากเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการสื่อสารในด้านต่างๆ การจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษก็มีส่วนสำคัญทำให้นักเรียนมีความรู้ที่คงทน จากการจัดกิจกรรมการสอนดังกล่าว พบว่านักเรียนไม่สามารถเรียนรู้ภาษาอังกฤษได้เท่าที่ควร มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาภาษาอังกฤษลดลง สาเหตุของปัญหา โดยการวิเคราะห์ของคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศพบว่าการจัดการเรียนการสอนของครูมีส่วนสำคัญต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน จึงต้องดำเนินการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของครู โรงเรียนท่าสินครได้ตระหนักถึงความสำคัญดังกล่าว จึงได้ทำโครงการนิเทศภายในแบบเปิดชั้นเรียนโดยใช้ TSN Model ซึ่ง T ย่อมาจากคำว่าทีมนะคะ ก็คือ การร่วมกันของทีม PLC ในการวิเคราะห์แผนในการสังเกตชั้นเรียน ในการสรุปผลนะคะ S ย่อมาจากคำว่า Smith ก็คือการใส่ใจทุกรายละเอียดของการเปิดชั้นเรียนนะคะ แล้วก็ N ย่อมาจากคำว่า Need ซึ่งหมายถึงความต้องการความกระตือรือร้นในการอยากรู้อยากเห็นของผู้เรียน และการอยากรู้อยากเห็นการพัฒนาของคุณครูประจำวิชานะคะ จากการใช้ TSN Model นี้ก็เพื่อพัฒนาการจัดกระบวนการเรียนการสอนของครูให้มีประสิทธิภาพ และก็จัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะคะ โดยมีการวิเคราะห์หลักสูตรตามกระบวนการจัดการการทำแผนการจัดการเรียนรู้ และก็ผลิตสื่อ และก็การประเมินตามสภาพจริง วัตถุประสงค์ข้อที่ 1 เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษที่ยั่งยืน 2. นักเรียน80%มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาภาษาอังกฤษสูงขึ้น ขั้นตอนการดำเนินงาน 1. ขั้นวางแผน Plan ครูผู้สอนหาข้อมูลในการวางแผนและออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอน โดยปฏิบัติตามขั้นวางแผน โดยครูผู้สอนศึกษาหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พ.ศ. 2551 และฉบับปรับปรุง 2560 ตรวจสอบตัวชี้วัดและมาตรฐานการเรียนรู้ นำแผนการจัดการเรียนรู้นั้นมาวิเคราะห์ร่วมกันกับทีม PLC แล้วนำไปปรับปรุงแก้ไขตามคำแนะนำของทีม PLC ขั้นที่ 2 ขั้นลงมือปฏิบัติ Do นำแผนการจัดการรู้ที่ผ่านการปรับปรุงแก้ไขจากผลการ PLC รอบที่ 1 มาจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยทีม PLC เข้าสังเกตชั้นเรียนเมื่อหมดชั่วโมง ทุกคนในทีม PLC ก็จะมาสะท้อนผลการจัดกิจกรรมว่าผลของการจัดกิจกรรมเป็นอย่างไรบ้าง เพื่อนำผลการสะท้อนไปแก้ไขการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ให้ดีในรอบต่อไป ขั้นที่ 3 ขั้นตรวจสอบเช็ค ผู้สอนนำผลการสะท้อนไปปรับปรุงและกลับมาวิเคราะห์ร่วมกับทีม PLC ในรอบที่ 2 และนำไปจัดกิจกรรม พร้อมทั้ง PPLC ร่วมสังเกตชั้นเรียนเพื่อนำข้อบกพร่องมาพัฒนาในการเปิดชั้นเรียนในรอบที่ 3 ขั้นที่ 4 ขั้นปรับปรุงแก้ไข Act จากการเปิดชั้นเรียนรอบที่ 3 ผู้สอนพร้อม TPLC มาร่วมสะท้อนผลการสังเกตชั้นเรียน และวิเคราะห์หาจุดเด่นจุดด้อย เพื่อนำไปปรับปรุงพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในครั้งต่อไป ผลการดำเนินงาน ด้านผู้เรียน ผู้เรียนได้เรียนรู้รูปแบบการเรียนการสอนที่หลากหลาย และมีประสบการณ์ตรงเกิดจากการเรียนรู้ที่ยั่งยืน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 80%มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาภาษาอังกฤษสูงขึ้น ด้านครูผู้สอนมีทักษะและกระบวนการสอนที่มีระบบและมีประสิทธิภาพ สามารถปรับไปใช้ได้ทุกสถานการณ์ 2. มีการทำงานร่วมกันเป็นทีมที่เข้มแข็ง และร่วมกันวิเคราะห์สะท้อนผลให้ได้ตรงกับสิ่งที่ต้องการให้เกิดกับผู้เรียน 3. มีความรู้ความเข้าใจในกระบวนการเปิดชั้นเรียนมากขึ้น ด้านสถานศึกษา โรงเรียนท่าศรีนคร มีระบบการนิเทศภายในที่เข้มแข็ง อันเกิดจากกระบวนการวัดผลประเมินผล เพื่อปรับปรุงวิธีการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เป็นแบบอย่างให้สถานศึกษาภายนอก โดยการสร้างเครือข่ายเผยแพร่รูปแบบการนิเทศผ่านกระบวนการ PLC ปัจจัยของความสำเร็จ ผู้บริหารโรงเรียนเป็นผู้นำและสนับสนุนส่งเสริมให้ครูผู้สอนพัฒนาศักยภาพในการจัดการเรียนรู้ ผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมทางวิชาชีพหรือ PLC ครูผู้สอนมีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพที่ผ่านกระบวนการ PLC ร่วมกัน นักเรียนมีความเข้าใจบทบาทหน้าที่สิทธิและกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning มีส่วนร่วมและให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ส่งผลให้นักเรียนทำกิจกรรมตามขั้นตอนและเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ 4. นโยบายจากหน่วยงานต้นสังกัด สพม.สุรินทร์และครุสภาส่งเสริมการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC บทเรียนที่ได้รับ การพัฒนาผู้เรียนต้องได้รับความร่วมมือร่วมใจจากทุกคนในโรงเรียน มีการวางแผนอย่างเป็นขั้นตอน มีการสะท้อนผลและนำไปปรับปรุง ทำซ้ำ ทำให้เกิดการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน นอกจากนี้ทำให้ครูผู้สอนพัฒนาตนเอง พัฒนาสู่นวัตกรรม เพื่อช่วยให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถ คิดเป็นแก้ปัญหาเป็น มีทักษะในการดำรงชีวิต การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับและรางวัลที่ได้รับ จากการนำกระบวนการเปิดชั้นเรียนโดยใช้ TSM Model มาใช้ในการจัดการชั้นเรียนในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ ส่งผลให้ผู้สอนได้รับรางวัล Smart Teacher ระดับบรอนซ์และ Smart Teacher ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ